สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเด่นบนสูตรที่4นะครับ หลังจากที่ลงไปก่อนหน้า3สูตรนะครับในสูตรแรกนะฮะ สูตรที่1นะครับ อันนี้2นะครับ อันนี้3นะครับ ก็จะได้ มาดูสูตรที่4นะครับสูตรที่4ก็เดินดีนะครับ13งวดติดแล้วนะครับทุกท่าน ก็มาดูนะครับสถิตินะครับ ดูวิธีการหานะครับแล้วก็สถิติ วิธีการหาก็ใช้ หลักหมื่นบวกหลักแสนนะครับแล้วก็บวกหน่วยบนนะครับ ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็นับเพิ่มไปอีก ก็บวก1บวก1นะครับก็จะได้ เด่น3ตัวบนนะครับ สูตรที่4นะฮะ ถ้ามาดู คลิปแรกนะไอ้งวดแรกนะครับงวดแรกผมใช้งวดที่ออก787นะครับมาเป็นตัวคำนวณนะครับ7บวก9บวก7นะครับ7บวก9บวก7ได้23 23เอาเฉพาะหลักหน่วยได้3 4 5นะครับนับไป3ตัวก็จะได้3เด่น3ตัวบนในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออก388นะครับ388ก็เข้าที่เลข3นะครับสูตรนี้ นี่เข้าหลักร้อยนะครับ ต่อมา หมื่นบวกพันบวกหน่วยได้3บวก4นะครับ ได้3บวก4บวก8นะครับเท่ากับ15นะครับงวดนี้15ได้5 6 7นะครับ5 6 7นะมาดูสิครับงวดต่อมาจะออกอะไร งวดต่อมาผลรางวัลออก197นะครับ197เข้าที่เลข7ใช่ไหมฮะอันนี้ฮะ ต่อไปครับ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยงวดนี้ได้6นะครับ6บวก9บวก7นะครับ6บวก9 15 15บวก7ได้22นะครับ 22 22ได้2 3และ4นะครับ เด่นบนของเราในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก5 6 4นะครับ5 6 4ก็เข้าที่เลข4นะครับงวดนี้ เข้าที่เลข4นะครับ เข้านะครับ ต่อไป <coughs> หมื่นบวกพันบวกหน่วยงวดนี้ได้8บวก1บวก4นะครับ8บวก1บวก4เท่ากับ13นะครับ13เอา3มาตั้งได้เด่นตัวแรกเด่นตัวที่2นับเพิ่มไปเป็น4เด่นตัวที่3นับเพิ่มเป็น5นะครับ เด่นบนงวดต่อไปคือ3 4 5นะครับสูตรที่4นะฮะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก3 7 5นะครับบน3 7 5นะครับ3 7 5เข้าที่เลข3กับเลข5นะครับ3 7 5นะครับ ต่อไป หาเด่นบนนะครับ3ตัวหาเด่นนะฮะ9บวก6บวก5นะครับงวดนี้9บวก6บวก5เท่ากับ20นะครับ9บวก6ได้15 15บวก5ได้20 20ได้0นับไปเป็น1เป็น2นะครับ เด่นบน3ตัวมา1ถึง2ตัวงวดต่อไปของเราก็คือ0 1 2นะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก2 2 3นะครับ2 2 3เข้าที่เลข2นะครับนี่ฮะเลข2นะฮะมา2มา2ตำแหน่งนะครับ ต่อไป 0บวก1บวก3นะครับตามสูตร0บวก1บวก3เท่ากับ4นะครับได้4 5 6นะครับทุกท่าน เด่น4 5 6งวดต่อมาผลรางวัลออกอะไรครับ5 2 2นะครับ5 2 2เข้าที่เลข5ใช่ไหมฮะนี่ฮะ มา1ตัวนะครับงวดนี้ ต่อไปครับงวดต่อไป หมื่นบวกพันบวกร้อยงวดนี้ได้4บวก5บวก2นะครับ4บวก5ได้9 9บวก2ได้11 11เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข1ได้1เด่นตัวแรก เด่นตัวที่2นับเพิ่มเป็น2เด่นตัวที่3นับเพิ่มอีกเป็น3นะครับ1 2 3นะครับเด่นบนในงวดถัดไป งวดต่อมาผลรางวัลออก924นะครับ924เด่นบนของเราเข้าที่เลข2นะครับวันนี้ เข้านะครับ ต่อไป หมื่นบวกพันบวกหน่วยนะครับได้5บวก2บวก4นะครับเท่ากับ5บวก2ได้7 7บวก4ได้11นะครับงวดนี้11ได้1 2และ3มันงวดที่แล้วเลยนะฮะ1 2และ3นะครับเด่นบนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออกแล้วฮะ5 4 1นะครับ5 4 1 5 4 1เด่นบนของเราเข้าที่เลข1นะครับ ผ่านนะฮะ ต่อไปครับ หมื่นบวกพันบวกหน่วย งวดนี้ได้5บวก1บวก1นะครับเท่ากับ5บวก1บวก1ได้7นะครับ7เด่นตัวแรกเด่นตัวที่2คือ8เด่นตัวที่3คือ9ตามลำดับนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก774นะครับงวดนี้774เข้าที่เลข7นะครับเด่นบนของเรา เข้าที่เลข7นะครับ ต่อมา หมื่นบวกพันบวกหน่วยได้4บวก9บวก4นะครับเท่ากับ4บวก9ได้13 13บวก4ได้17นะครับได้เด่นตัวแรกคือ7 8เด่นตัวที่2 9เด่นตัวที่3ตามลำดับนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก2 2 7นะครับ2 2 7เข้าที่เลข7นะครับทุกท่านนี่ฮะ ต่อไป หมื่นบวกพันบวกหน่วยบนนะครับได้5บวก8บวก7นะครับงวดนี้5บวก8ได้13 13บวก7ได้20นะครับได้0นะครับเด่นตัวแรกคือ0นับเพิ่มเป็น1เด่นตัวที่2และ2เด่นตัวที่3นะครับ0 1 2เด่นบนในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออก403นะครับ403เข้าที่เลข0นะครับทุกท่านเลข0นะฮะ เข้านะครับ ต่อไปครับ หมื่นบวกพันบวกหน่วยบนได้7นะครับวันนี้ได้7บวก8บวกด้วย3นะครับเท่ากับ7 8 15 15บวก3ได้18นะครับ เด่นตัวแรกคือเลข8เด่นตัวที่2นับเพิ่มเป็น9และ0นะครับเด่นตัวที่3นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ9บวก1เป็น10ได้0นะฮะ เด่นบนของเราคือ890นะครับ890เด่นบนในงวด ต่อไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก938นะครับ938เข้าที่ เลข8กับเลข9นะครับวันนี้มา2ตัวนะครับ ต่อไปเรามาหา เด่นงวดวันที่16มีนากันครับ16มีนาใช้หลักหมื่นบวกพันบวกหน่วยนะครับของงวดที่แล้วนะครับ ก็จะได้8บวก7บวก8นะครับวันนี้8บวก7ได้15 15บวก8ได้23นะครับ เด่นตัวแรกของเราก็คือเลข3นะครับ เด่นตัวที่2เด่นตัวที่2ก็คือเลข4นะครับเด่นตัวที่3คือเลข5นะครับวันนี้นะครับ ก็มารอผลนะครับ รอผลนะครับ16มีนานะครับมีของ3ก็มารอผลว่าจะเข้าตำแหน่งไหนหรืออย่างไรนะครับจะเดินต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคร่ำรวยกันทุกคนนะครับ